ในอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดภาพรวมเนี่ยนะครับบอกไว้ก่อนว่าเรามามองภาพรวมกันแบบกว้างๆก่อนนะครับถ้าเอาภาพรวมตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแล้วก็มีจุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา สวัสดีครับวันศุกร์นะครับราคาทองคำนะครับมันก็ปิดตลาดนะครับได้ที่ราคา 2,018 เหรียญนะครับจะเห็นได้ว่าทองคำนะครับ rebound ขึ้นไปก็ถูกตบกลับลงมาตลอดนะครับเพราะเนื่องจากว่าข่าวนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะออกมาดีนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับค่าเงินบาทนะครับก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 35.66 บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ 9.5 เนี่ยนะครับก็ยังเคลื่อนไหวที่ประมาณ 34,000 ถ้วนจนถึง 34,100 บาทต่อบาททองนะครับราคาทองแท่งไม่ได้ขยับเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่ายังมีค่าเงินบาทเนี่ยนะครับยังคอยอุ้มอยู่นะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดภาพรวมเนี่ยนะครับบอกไว้ก่อนว่าเรามามองภาพรวมกันแบบกว้างๆก่อนนะครับถ้าเอาภาพรวมตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแล้วก็มีจุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,035 เหรียญนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,055 เหรียญ ซึ่งนั่นหมายความว่าภายใน 2-3 วันนี้นะครับจนถึงภายใน 5 วันนี้อาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับยังมีโอกาสที่จะ rebound นะครับปรับตัวขึ้นไปนะครับเพื่อไปทดสอบด่านแรกเนี่ยที่ 2,030 จนถึง 2,035 เหรียญในอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าสมมุติมันผ่านไปได้นะครับทองคำนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับไปถึงกรอบราคา 2,043 จนถึง 2,045 เหรียญนะครับและถ้าเกิดผ่านด่านนี้ได้ด้วยนะครับก็น่าจะไปทดสอบด่านสุดท้ายเนี่ยที่ 2,050 จนถึง 2,055 เหรียญนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถกลับขึ้นไปเนี่ยยืนเหนือ 2,055 เหรียญได้นะครับก็แปลว่าทองคำครับจะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าภายใน 2-3 วันนี้นะครับราคาทองคำนะยัง rebound ขึ้นไปเนี่ยนะครับยังผ่านด่านแรกไม่ได้เลยก็คือ 2,035 เหรียญเนี่ยถ้าด่านเนี้ยยังผ่านไม่ได้นะครับแน่นอนว่าทองคำนะครับจะมีการปรับตัวลงแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายกรอบแรกที่ทองคำจะปรับตัวลงนะครับจะอยู่ที่ 1,990 จนถึง 1,995 เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่2นะอยู่ที่ 1,973 จนถึง 1,975 เหรียญนะครับ นี่คือ ภาพรวมก่อนนะ ทีนี้ เรามาดูจุดเข้าซื้อหรือจุดเข้าขายรายย่อยกันนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยอยู่นะครับ ให้เล่นตามแผนนี้นะ จุดเข้าซื้อ buy ครับ จุดแรกครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยครับ ที่ราคา 2,021 เหรียญนะครับ 2021 นะ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรครับที่ราคา 2027 จนถึง 2029 นะครับ มาที่ 2 ครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 2,026 เหรียญนะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2,032 จนถึง 2,034 นะครับ มาที่ 3 ครับ ตั้งเปิดซื้อนะครับที่ราคา 2,032 ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2,039 จนถึง 2,041 หมายที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อที่ราคา 2,039 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2,043 จนถึง 2,045 แล้วก็มาที่ 5 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy ครับที่ราคา 2,043 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2,050 จนถึง 2,055 เหรียญนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าทองคำครับทะลุ 2,055 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ อยากจะเปิดซื้อเลยนะครับ เพราะว่าทองคำกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ในส่วนของคนที่ต้องการ เปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกครับให้ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 2,015 เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา 2008 จนถึง 2010 นะครับ ไม้ที่ 2 นะครับ ตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 2009 หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2001 จนถึง 2003 นะครับ ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ครับที่ราคา 2001 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1993 จนถึง 1995 นะครับ ไม้ที่ 4 นะครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 1995 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1988 จนถึง 1990 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 1990 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1980 จนถึง 1985 ได้เลยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับสำหรับคนที่เล่นทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ XAU ต่อ USD นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ อาจารย์เติ้งมองว่าถ้าเราเล่นตามเทรนนะครับ ตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวนะครับ ทองคำเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ ฉะนั้นแล้ว คนที่ลุ้นอยากให้ทองคำปรับตัวขึ้นไป คนที่ติดดอยอยู่ก็ตามนะครับ คงต้องจับตามองราคาที่ 2025 กับ 2035 นะครับ 2 จุดนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าทองคำจะมีโอกาสไปต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับเปิดตลาดมาถ้าทองคำนะครับ rebound ขึ้นไปเรื่อยๆผ่าน 2025 2035 ได้ใน 2-3 วันนี้นะครับทองคำก็จะปรับตัวขึ้นต่อไปเรื่อยๆจนถึงตรุษจีนเลยนะครับอาจจะไปถึง 2,055 เหรียญได้เลยนะครับแต่ถ้าเปิดตลาดมาแล้ว 2-3 วันแรกนะครับ ทองคำนะครับมันปรับตัวลงเนี่ยนะครับแล้ว ยังผ่านด่าน 2,035 เหรียญไม่ได้นะครับนั่นแปลว่าทองคำนะครับจะปรับตัวลงเนี่ยหลุดลงต่ำกว่า 2,000 เหรียญแน่นอนนะครับแล้วมันก็จะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับว่า ในช่วงตรุษจีนนะครับทองคำนะครับปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับฉะนั้นแล้ว ในอาทิตย์หน้านี้นะครับมี 2 จุดด้วยกันนะครับที่ผมคำนวณเอาไว้ว่า มันมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นสูงสุดเนี่ย นะครับได้อยู่ที่ 2,080 เหรียญนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่ำสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,980 เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงก่อนตรุษจีนนะครับทองคำเนี่ยจะเลือกไปถึง 2,080 หรือจะลงถึง 1,980 เหรียญกันนะครับก็คงรู้กันในอาทิตย์หน้านี้แล้วนะครับว่าทองคำจะเลือกไปทางไหนนะครับอ่ะจบสำหรับคนเล่น Gold Spot หรือแบบ XAU ต่อ USD นะครับ มาดูในส่วนของคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ทองคำแท่งนะครับก็ยังต้องมองว่าผมพูดเสมอว่าทองคำแท่งเนี่ยนะครับให้มองรอที่ 33,900 นะครับตอนนี้ราคาทองคำแท่งเนี่ยยังยืนเหนือ 33,900 บาทได้อยู่นะครับก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาส rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับไปที่ประมาณ 34,200 จนถึง 34,300 บาทต่อบาททองนะครับฉะนั้นแล้วใครอยากเปิดซื้อ buy ก็ซื้อนะครับหรือว่าซื้อไว้อยู่แล้วอยากจะซื้อเพิ่มก็ซื้อนะครับก็ลุ้นแล้วก็จับตามองแค่จุดๆเดียวเลยว่า 33,900 บาทเนี่ยนะครับคุณกล้าที่จะตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ไหมนะครับสมมุติถ้าราคาทองคำหลุดต่ำกว่า 33,900 บาทลงไปได้โอเคคุณต้องเริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังจะติดดอยนะครับไม่อยาก stop loss ไม่เป็นไรนะครับรอให้ทองคำเนี่ยมันลงไปก่อนนะครับแล้วไปรอซื้อเพิ่มไปซื้อเฉลี่ยเพิ่มนะครับที่ราคา 33,750 กับ 33,550 บาทต่อบาททองนะครับ2จุดนี้สามารถรอดักซื้อเพิ่มเฉลี่ยได้นะครับหรือว่าใครที่มือเปล่านะครับอยากจะมาซื้อที่ 33,750 หรือ 33,550 บาทตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ ถ้าเกิดใครรอเปิดขาย sell อยู่เพื่อที่ต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับ แน่นอนครับ 33,900 บาทครับ เป็นจุดที่ท่านสามารถที่จะเสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาได้นะครับ สามารถทำกำไรสั้นๆได้ที่ประมาณ 33,700 จนถึง 33,800 บาทต่อบาททองนะครับทำกำไรตรงนี้แล้วปิดกำไรไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดทองคำลงต่อนะครับ สามารถที่จะหลุดลงต่ำกว่า 33,750 บาทลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามได้อีกหนึ่งไม้นะครับ ทองคำน่าจะลงต่อเนี่ยได้ถึงประมาณ 33,550 จนถึง 33,600 บาทต่อบาททองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากถึงคนที่ชอบซื้อเปิดซื้อ buy นะครับ ถ้าเกิดเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับมัน rebound ขึ้นไปนะ แล้วผ่านด่าน 34,250 บาทได้นะครับ ใจผมเนี่ยอยากจะใช้คำว่า อยากจะเปิดซื้อแบบเต็ม max ก็ทำได้นะครับ ย้ำนะ ถ้าเห็นทองคำผ่านด่าน 34,250 บาทขึ้นไปได้นะ อยากจะเปิดซื้อ buy แบบเต็ม max หรือจะแบบยั้งไว้หน่อยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็มองว่าทองคำเนี่ยถ้าผ่านจุดนี้ได้ครับ น่าจะขึ้นไปถึง 34,500 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม แล้วก็ในการลงทุนแล้วกันนะครับ ผมก็มาชี้แนะแนวทางให้ตามประสบการณ์ตามเทคนิคกราฟที่มีนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่นักลงทุนครับ ตัดสินใจกันว่าจะเชื่อผมเล่นตามผมไหมนะครับ ก็หวังว่า ทุกท่านครับคงจะได้กำไรนะครับ จากการฟังคลิปนี้ไม่มากก็น้อยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจในวันพุธครับ สวัสดีครับ